เรามาถึงเชียงคานเช้าวันที่ 4 ราวตี 5ครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสัก 2-3 รูป ประมาณสัก 6 โมงเช้าหลังจากที่ทำภารกิจแล้ว ทัวร์ก็พาเราที่จะไปขึ้นภูทอก เราจะเห็นว่ามีคนมากมายที่มาเที่ยวที่เชียงคาน ในวันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ในก่อนที่จะขึ้นเป็นจุดขึ้นรถก็มีของฝากขายข้างทาง มากมาย นักท่องเที่ยว ก็มีการ ซื้อของบ้าง แต่ว่าเราจะพะวงอยู่กับการ ซื้อตั๋วไปขึ้นรถ เพราะว่าตอนนี้คนแน่น อากาศก็เริ่มที่จะร้อนบ้าง แต่ไม่มากนัก ในบริเวณขึ้นรถก็จะมีลานกว้าง ซึ่งคาดว่ามีรถรอเราอยู่ประมาณหลายสิบคัน
เดินตามมาไอ้ตุ้นมันจะไม่ได้ขึ้นรถพร้อมกัน
ในช่วงเช้านี้เราจะเห็นว่ามีคนขึ้นไปก่อนแล้ว รถรออยู่ ใครที่มาก่อนก็ขึ้นก่อน คันหนึ่งประมาณ 8 คนหรือ 10 คน เราได้ขึ้นรถมาแล้ว ที่นั่งประมาณ 10 ที่นั่ง พร้อมกับคณะทัวร์ที่มาร่วมกัน เรานั่งรถ โชเฟอร์ขับรถด้วยความคล่องแคล่วตามเส้นทางที่คดเคี้ยว ดูเหมือนว่าเขาจะมีความคล่องแคล่วในการขับรถ เขาอาจจะขับบ่อยจนมีความชำนาญในเส้นทาง แต่เราในฐานะผู้โดยสารก็มีความเกรงและมีความ ตื่นเต้นอยู่มากทีเดียว
แมน มันอันท้าแดนนั่นขึ้นหน้าหนาวอ่อนเนาะ ไอ้ตรงนี้มาขึ้นหน้าหนาวบัด ถ่ายข้างล่างอะพ่อ ระวัง
ประมาณ 5 นาทีก็มาถึงเชิงเนินเขา เราจะเห็นว่ามีรถจอดอยู่มากมาย นั่นแสดงว่ามีผู้โดยสารขึ้นมาแล้วจำนวนมากมาย บางคันก็กลับลงก็มีนะครับ แต่ว่าเราก็เดินจากเนินเขาเพื่อที่จะไปถึงจุดหมาย ไม่นานก็มาถึงจุดที่พัก ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูปไว้ เราก็ไม่รอช้าก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้สัก 2-3 ภาพ นี่คือจุดที่ นักท่องเที่ยวส่วนมากจะมาถ่ายรูปกันนะครับ นับเป็นสิ่งที่ ประทับใจมากๆเลยในการที่จะมาเที่ยวเชียงคาน เป็นครั้งแรกของการมาเยือนที่นี่ การเก็บภาพของเราเป็นไปด้วยความรวดเร็ว จุดหมายเราคือการถ่ายรูปในเขตที่เขาจัดไว้ ซึ่งเป็นทิวทัศน์สวยงาม ข้างล่างเราจะเห็นว่าเป็นหุบเหวลึก มองไปเป็นภูเขา เราจึงทำการเก็บรูปไว้ในจุดนี้ ประมาณ 4-5 รูป เพราะอีกสักระยะ เราก็ต้องลงจากที่นี่ ไปจุดหมายใหม่ต่อ นี่คือทะเลหมอกภูทอก แต่ว่าเสียดายวันนี้เรามาช้าไป เราไปเห็นหมอก ลงมาจากภูทอกก็จะมาทานอาหารประมาณ2 โมงเช้าหรือ8 นาฬิกา จากนั้นก็จะเดินดูของเสื้อผ้าเป็นของที่ระลึก ในการซื้อฝากกลับบ้าน ในข้างทางก็จะมีตลาด ของแม่ค้าขายของ เราก็จะเดินดูนั่นเดินดูนี่ส่วนหนึ่ง คนส่วนหนึ่งก็จะมารอขึ้นรถ เพื่อที่จะไปจุดหมายต่อไปนั่นคือจุดหมายที่สกายวอล์ก สกายวอล์กเชียงคานเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงและก็นักท่องเที่ยวอยากมาที่สุด เพราะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และก็ใหญ่สุดในอีสานเหนือ อาจจะเป็นในเขตอีสานก็ว่าได้นะครับ
มาฮอดแล้ว
เมื่อสักระยะมาถึงประมาณ5 นาทีก็มาถึงที่เป็นเนินเขา เราเดินต่อไปอีกประมาณ100 เมตร เพื่อที่จะไปถึงบริเวณเป็นลานกว้าง ที่จะขึ้นสกายวอล์ก นักท่องเที่ยวส่วนมากมารออยู่แล้ว เราก็เดินเข้าไป ในมือเรามีตั๋ว
โอ้ยยังพอยังพอ
1ใบ จากการที่ไกด์ได้แจกให้เราคนละใบคนละใบ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีเป็นรูปพระพุทธรูปสูงใหญ่ เป็นที่สักการะของนักท่องเที่ยว นี่คือบรรยากาศที่
สี่คนสี่คน คนเดียวนะ
เรารับตั๋วจาก
คนละอัน
มัคคุเทศก์หรือไกด์ที่นำเรามาเที่ยวนะครับ
แปดแปด อ๋อ
ทับรองเท้าเลย
มาถึงจุดนี้ ทางไกด์เขาจะให้เราเปลี่ยนรองเท้า เป็นรองเท้าที่ใส่สำหรับเดินกระจกนะครับ เพราะว่าเวลาใส่แล้วนี่มันจะไม่ลื่น นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มากันนะครับ ซึ่งในจุดสกายวอล์กนั้นก็จะมี คนหนาแน่นก็จะทยอยกันลง เพราะว่าเป็น พื้นเป็นกระจก แต่ถ้าหากว่าเราไปเยอะอาจจะ มีความหวาดเสียวหรือตื่นกลัวได้ เป็นเสาสูงประมาณ100 เมตรนะครับ100 กว่าเมตร แล้วก็อยู่ในหุบ ริมแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นภูเขา แล้วก็มีน้ำที่ลึก เราก็พยายามเก็บภาพเอาไว้นะครับ มากที่สุด เพื่อจะไปดู เป็นที่ระลึก หวังว่านะครับในโอกาสคราวต่อไป เราก็จะมาอีกครั้ง เมื่อเราลงจากเขาแล้ว เรารับประทานอาหารเที่ยง เดินดูสิ่งของเล็กน้อย จากนั้นเราก็มีโอกาสเดินพักผ่อน และไปลงเรือนำเที่ยว ซึ่งเรือลำนี้เป็นเรือที่ต้องเสียตังค์ คนละ50 บาท เพื่อสลับชมแม่น้ำโขง ชมวิถีชีวิตของชาวลาวและชาวไทย ที่ทำการหาปลาอยู่ในแม่น้ำโขง นักท่องเที่ยวบางส่วนก็อยู่ด้านบน พักผ่อนอยู่ตามร่มไม้ แต่พวกเราเลือกที่จะลงมา ร่องเรือเพื่อหาประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่ง เราได้มาเที่ยวเชียงคาน ที่แสนจะคุ้ม และสนุกสนาน เราจะให้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับ ที่เรามองเห็นหลังคานั้น เป็นที่พักสำหรับหาปลาของพี่น้องชาวสปป.ลาว
มาดูวิว
เป็นที่พักในการหาปลา ในการ
การขี่เรือ
ดักปลา
ลง
และก็ใช้หลับนอนในบางครั้ง
แม่น้ำโขงนะครับ
เดี๋ยวเรือจะพาเราไปใกล้ๆ เพื่อชม ให้เห็นสภาพที่แท้จริง และบรรยากาศสดๆดูไปพร้อมกันเลยครับ
ไอ้ที่แบบคล้ายๆกับเป็นบ้านพักเล็กๆอ่ะ นี่เห็นไหม หลายหลังเลยอ่ะ กระท่อมกระท่อมน้อย
เป็นกระท่อมชาวประมงนะครับหาปลา ง่วงนอนใช่ไหม
มันร้อน มันร้อนมันร้อน มันร้อนมาก เป็นที่กักตัว
อันนี้คือเป็นที่พักของชาวประมงลาวนะครับ เขาก็จะมาพักแล้วก็จะหาปลาทุกวันทุกวัน แล้วเขาก็จะ
เรือพาเรามาใกล้ในจุดที่เป็นฝั่งลาว เราจะเห็นที่พักของชาวประมงลาว
การมา นะครับ
ที่ใช้ในการพักหาปลา เราก็มีความตื่นเต้นนะครับ
โขงนะครับ
เพราะว่ามันใกล้เกินไป แต่ว่าเราคิดว่าคนขับเรือคงจะมีความคุ้นเคย อาจจะมีการข้ามไปมากับพี่น้องสปป.ลาวในฝั่งนี้ เราก็มีการผ่อนคลายความรู้สึก ลงได้บ้าง
เดี๋ยวฮอนเดี๋ยวฮอนเดี๋ยว ไอ้ที่พักเรือชาวประมงของเรานะครับเขาก็จะมาพักแล้วก็มาหาปลาทุกวันเขาจะเอาไปขายครับ มาชมฝั่งตรงนี้ก็ถือว่าใกล้นะครับเขตประเทศลาวมากนะครับ มองฝั่งนั้นก็ฝั่งไทยนะครับมันฝั่งไทย ฝั่งไทยนะครับ
หลังจากล่องเรือเสร็จ เราก็พากันเข้ามาที่พักที่โรงแรม เพื่อที่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่คือริมโขง ฝั่งอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็ตรงข้ามเป็นฝั่งลาว ริมโขงนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นโรงแรมที่พักนะครับ ที่พักโรงแรม ก็โรงแรมนี้ก็น่าพักนะครับ สวยด้วย แล้วก็ ผมนะครับ มาดูนะครับ ก็มาพัก กันหลายคนอยู่ครับ โรงแรม สวยนะครับ ข้างหลังเป็นภูเขานะครับ ข้างหลังภูเขา
จุดไฮไลท์ของเชียงคานอยู่ที่การเดินชมตลาดกลางคืนนะครับ เป็นตลาดถนนคนเดินที่ยาวมากๆเลยนะครับ สองข้างทางนั้นมีสิ่งที่เราประทับใจมากมายเลย ทั้งการขายของการแสดง การร้องเพลง การทำกิจกรรมต่างๆที่ดึงดูดให้ นักท่องเที่ยวนั้น ได้ชมและก็ซื้อของ ตอนนี้ยังไม่มืดนะครับ
โรงแรม
เราก็มากัน มากมายแต่ละคนก็แยกกันไปจุดต่างๆ เราจะเห็นว่ามีสินค้า ของกินของใช้มากมาย ในราคาที่ไม่แพง สภาพบ้านเรือนในจุดนี้เป็นบ้านเรือนทรงโบราณ เหมือนสมัยก่อนนะครับ บางคนก็ประยุกต์เอาบ้านที่ตัวเองมีนี่มาเป็นร้านค้า เป็นบ้านไม้ทรงเก่า น่าดูชมทีเดียวครับ เราจะให้ชมบรรยากาศนี้ไปพร้อมกันเลยครับ
อ๋อถนนคนเดินเนาะ
เราเดินมาถึงจุดที่หนูน้อยวัยประมาณ 7 ปีบรรเลงพิณได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง ไปชมกันเลยครับ
ไม่เห็นตู้ไฟใจดี
เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากทีเดียว เราได้เตรียมเงิน 10 บาทไว้ ในการช่วยน้องค่าขนม สำหรับการดีดพิณให้เราฟัง
ลาเป็นเงิน10 บาทไหม10 บาท
คือแม่หาตู้ไฟใจดีไม่เจอ สีหน้าแม่มดมากเลยเวลาถ่ายรูป มาลูกมา อย่าเอาไม้จิ้มคนอื่นนะ
นี่คือจุดประทับใจอีกจุดหนึ่งครับ เรามาเจอหนูน้อย เล่นดนตรีอีกชนิดหนึ่ง เป็นขิม เพราะทีเดียวครับ หลังจากที่เราเดินชมตลาด คนเดินที่เชียงคานแล้วตอนเช้า ประมาณตี 5เราก็มีโอกาสไปทำบุญไปใส่บาตรดอกไม้ ข้าวสารอาหารแห้ง และพระสงฆ์ ซึ่งเรามาเป็นคณะ
ถ่ายไปด้วยเพื่อนถ้าในอะไรกัน เดี๋ยวมือว่าง ใช่ก็ได้
คณะอสมที่มาด้วยกันต่างก็ดีใจ แล้วก็เรียกร้องให้ถ่ายรูปกันเป็นแถวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นช่วงเช้า
เดี๋ยวถ่ายเยอะ
ของวันที่ 6 เป็นวันที่เราทำบุญเสร็จจากนี้ เราก็จะเข้าที่พักแล้วเดินทางกลับ
เดี๋ยวพระจะเดินมาค่ะ ฝั่งละวัดนะคะ จะได้ใส่
แล้วเก็บถ่ายแล้วส่งให้ได้ไหมแม่ เป็นรูปส่งให้ดีกว่า
ครับตรงกลางขอประทานโทษให้รถลูกศิษย์วัดผ่านเลยครับ จ้า
ตอนเช้าวันถัดมาเราตื่นขึ้นมา เรามาเดินชมถนนแถวในอำเภอเชียงคาน เราก็จะเห็นว่าถนนเขามีความสะอาดสะอ้าน มีความสงบเงียบ เราเข้าที่พักถ่ายรูปกันเล็กน้อย ก่อนที่จะขึ้นรถกลับบ้านกัน กับคณะเจ้าหน้าที่น้องๆและอสม.ลาก่อนเชียงคาน คราวหน้าเราจะมาอีกครั้ง
Audio Jungle.